สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงของช่องดูดวง Tarot Augur ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นคอนเทนต์ดวงความรักนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2565 นะคะ เป็นของคนราศีตุลนะคะ คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ยังมาอยู่ในลุคของวินเทจ เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเดือนเมษายนก็จะเป็นเดือนเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยกับแฟนๆทุกๆท่านนะคะอวยพรให้คุณชุ่มฉ่ำหัวใจ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจส่วนตัวนิดนึงนะคะ อย่างที่ หลายๆท่านจะทราบกันว่าอ้อเป็นอาจารย์สอนดูดวงไพ่ทาโร่นะคะ มีลูกศิษย์มาถึง 9 รุ่นแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยได้ โปรโมทสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มีการเปิดสถาบัน ของตัวเองเกี่ยวกับศาสตร์ไพ่ทาโร่เต็มร้อย ก็คือเป็น Tarot Augur Academy นะคะ เปิดอยู่แถวสุวรรณภูมินะคะ ออฟฟิศของอ้อจะอยู่แถวสุวรรณภูมิ นะคะ ตอนนี้นะคะอ้อมีการเปิดสอนเรียนดูดวงนะคะ ขึ้นมา 2 คอร์สในเดือนพฤษภาคม คอร์สแรก ชื่อคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่พื้นฐานรุ่นที่ 10 แล้วนะคะ คอร์สนี้จะเปิดสอนในวันที่ 21 22 พฤษภาคม เรียนด้วยกันทั้งหมด 2 วันตรงกับเสาร์อาทิตย์นะคะ เรียนที่สถาบันของอ้ออยู่แถวสุวรรณภูมินะคะ ใครที่ไม่มีพื้นฐาน ไม่มีความรู้สับไพ่ก็ไม่เป็น กรีดไพ่ก็ไม่เป็น อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามาเรียนรู้ในคอร์สนี้ได้ ทุกอย่างคือเริ่มต้นปูทางให้ใหม่หมดเลยนะคะ การันตีในเรื่องของความแม่นยำให้ เพราะว่าสอนมาทั้งหมด 9 รุ่นเนี่ย ลูกศิษย์ค่อนข้างให้ feedback มาดีว่าเวลาไปดูให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะบอกว่าแม่นยำนะคะ อันนี้การันตีผลลัพธ์ให้เนาะ แต่จะเก่งเชี่ยวชาญช่ำชองขนาดไหนทุกอย่างมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยคือคุณได้ปูพื้นฐานที่ดีไปแล้วนะคะเหลือตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ที่นั่งนะคะ รีบมาสมัครเรียนได้นะคะ เต็มแล้วเต็มเลย ส่วนคอร์สที่2นะคะ ชื่อคอร์สสอนเชื่อมโยงหน้าไพ่ เป็นครั้งที่ 1 เรียนครั้งที่ 1 นะคะ เปิดสอนในวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมนะคะ เรียน 1 วัน คอร์สนี้เหมาะสำหรับนักทำนายดวงที่มีความรู้เรื่องไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีมาแล้ว แต่ยังอ่านพื้นดวงไม่เก่ง ยังเชื่อมโยงหน้าไพ่ไม่เป็น ยังอ่านไพ่ไม่ smooth เหมือนที่อ้ออ่านใน YouTube ถ้าคุณอยากได้เทคนิคนะคะ ก็เรียนได้นะคะสำหรับนักเรียนเก่าจะมีส่วนลดพิเศษนะคะให้ หรือว่าถ้าใครสมัคร 2 คอร์สติดกันเลย อ้อก็มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอฝาก ในเรื่องของงานเรียนดูดวงไว้ ส่วนอีกธุรกิจหนึ่งมันมาพร้อมกันหมดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะเป็นธุรกิจความงามนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้ากล่องชื่อ Amerry Collagen Amerry ก็คือชื่อแบรนด์ชื่อยี่ห้อนะคะ เป็นคอลลาเจนนะคะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลา มีสารสกัดหลักๆในเรื่องของบลูเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่อะไรที่เสริมในเรื่องของงานผิวบำรุงสายตาบำรุงผมเล็บนะคะเนี่ยกล่องนี้นะคะจะเป็น ingredient นำเข้าจากต่างประเทศแทบจะทั้งหมดนะคะเป็นงานพรีเมียมพอสมควรมากๆเลยแหละเพราะว่าอ้อใช้เวลานานมากในการสั่งผลิต ตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไรตอบโจทย์ยังไงนะคะผิวพรรณขาวออร่า นะคะขาวอมชมพูขาวออร่าผิวพรรณเปล่งปลั่งกระจ่างใส นะคะใครที่ผิวแห้งนะคะคุณจะได้ผิวความ อิ่มน้ำนะคะได้ความผิวหน้าเด็กจริงๆอ้ออายุเข้าเลข3แล้วแต่ละ3ต้นๆนะยังไม่ใช่3ปลายนะคะแต่หน้าก็ยังเด็กเด็กอยู่ยิ่ง ชีวิตจริงเนี่ยถ้าไม่แต่งหน้าก็คือก็ค่อนข้างจะเด็กพอสมควรทีนี้อันนี้อ้อทานตัวนี้แหละนะคะทานมาต่อเนื่องเทสมาต่อเนื่องนะคะอย่างที่คนถามว่าทำอะไรมา ผิวออร่านี่ก็คือเกิดจากการดูแลตัวเองและทานตัวนี้นะคะใน1กล่องจะมีอยู่ทั้งหมด10ซองทานได้10วันจะเป็นแบบชงนะคะเป็นผงชงก็จะเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้ อันนี้เอาให้ดูเนาะอันนี้อ้อทานตลอดนะคะทานตลอดเลยตื่นเช้ามาต้องชงกับน้ำเย็นนะคะทานตอนท้องว่างมันจะดูดซึมไวนะคะจะได้งานผิวนะคะ ฝากไว้สำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอยู่อยากจะดูแลตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะปลุกความออร่าในตัวคุณออกมาเนาะทีนี้มีขายยังไงนะคะเป็นโปรโมชั่นถ้า1กล่องเนี่ยมันเป็นราคาปลีกอยู่ที่699 บาทไม่รวมค่าจัดส่งแต่ถ้าอ้อจัดเซตแบบนี้ให้งานโปรคู่แบบนี้นะคะ2กล่องเนี่ยอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะฟรีค่าจัดส่งเฉพาะในประเทศไทยแต่ถ้าเป็นต่างประเทศอันนี้ลูกค้า รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองค่าจัดส่งนะคะ ของเราไม่มีระบบเก็บปลายทางโอนอย่างเดียวสะดวกโอนนะจ๊ะนะคะแล้วก็แบบนี้เอาแบบจัดเต็มจุกๆให้นะคะ4กล่อง อยู่ที่ 1,200 บาทลดไปกล่องละ100เลยนะคะค่อนข้างลดให้เยอะพอสมควร4กล่องนะคะ 2,400 บาทฟรีค่าจัดส่งเฉพาะในไทยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นต่างประเทศนะคะอันนี้ลูกค้ารับผิดชอบค่าขนส่งเองนะคะ ถามว่าคุ้มไหมมันก็ยังคุ้มอยู่เพราะมันลดไปเยอะพอสมควรนะคะ4กล่องก็จะได้40 วันเนี่ย1เดือนกับอีก10วันการันตีให้ว่าเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่1กล่องเนี่ยจะต้องมีคนถามคุณแล้วแหละว่าคุณไปทำอะไรมาผิวพรรณดีนะคะนะผิวจะเนียนขึ้นละเอียดขึ้นนะคะฝากไว้นะคะโปรโมชั่นนี้หมดเขตใน30 เมษายนนี้เท่านั้น รีบมาตามรีบมาตุนของจากที่รักนะคะก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะติดต่อสอบถามนะคะไม่ว่าจะเป็นสมัครเรียนหรือสั่งคอลลาเจนนะคะจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างทักได้เลยนะจ๊ะนะคะโอเคเรามาเริ่มต้นเข้าสู่การทำนายดวงนะคะดวงความรักกัน คิดดูว่าหน้าฉ่ำเบอร์ไหนอะตอนนี้ถ่ายทำคอนเทนต์นี้อยู่ประมาณ จะเข้าเที่ยงคืน <laughs> ก็ยังได้อยู่นะ หน้ายังได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้น สั่งไปทานกันนะคะ มาดูกันนะคะ ของคนราศีตุลลัคนาตุลสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ จะเป็นอย่างไรสถานการณ์ของคนราศีตุลลัคนาตุล ไพ่ The Moon อึมครึมมาก อารมณ์คุณอะอึนๆสุดๆ อะไรก็ไม่รู้ แม้กระทั่งตัวคุณก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นอะไรใช่ไหม <laughs> ช่วงนี้เครียดเรื่องงานใช่ไหม 2ไม้เท้า Two of Wands นะคะ 3ถ้วย Three of Cups นะคะ 9ไม้เท้า มันเหนื่อยอ่ะ มันโรยลามาก มันเหงาอ่ะ มันว้าเหวหลากหลายอารมณ์มันซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ Knight of Swords นะคะ 9ดาบ ช่วงนี้คิดเก่งมากเลยนะคะ คิดมากสุดๆเลย 6เหรียญ Six of Pentacles เป็นไพ่8ถ้วย 1ดาบขึ้นมานะคะ และเอาคำของคุณเป็นไพ่ The Hangman ราศีตุลลัคนาตุลเป็นอะไรกันคะ ช่วงนี้ทำไมรู้สึกอึดอัดมากๆเลยอะคะ คุณรู้สึกไม่ดีกับหลายๆเหตุการณ์ รู้สึกเหนื่อย นะคะ ชีวิตของคุณมันอาจจะ แบบอยู่กับเรื่องงาน อยู่กับในเรื่องของการทำมาหากินต่อสู้ชีวิต คุณน่าจะเป็นคนที่ขยันมากนะคะ ทำงานหามรุ่มหามค่ำ เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองมาตลอดนะคะ ที่สุดของที่สุด สุดท้ายแล้วมันก็ไม่พ้นมือตัวเองหรอก ไม่ว่าจะปัญหานั้นมันใหญ่แค่ไหน ต่อให้คุณไปขอร้องความช่วยเหลือจากใคร สุดท้ายตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สำหรับคนราศีตุล นะคะ อ้อรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง คุณเหนื่อยนะ แต่พูดถึงมุมของความรัก รักใครแล้วรักจริงนะ รักสุดๆ แต่ถ้าเกลียดนะ กัดไม่ปล่อยเหมือนกันนะคะ ไม่มีจุดตรงกลาง ตอนนี้อ้อรู้สึกว่าคุณเศร้า เศร้ามากๆ ถ้าพูดในเรื่องของความรักคือ มันดูเป็นเรื่องที่มัน toxic สำหรับคุณ ต่อให้คุณทำงานเหนื่อยแค่ไหน มันยังเป็นเรื่องที่คุณยังสามารถที่จะยิ้มได้ เพราะมันเป็นการเหนื่อยทางร่างกาย คุณไม่ได้เหนื่อยใจ แต่ในเรื่องของความรัก เหมือนคุณลงทุนในความสัมพันธ์ไปแล้ว แต่คุณไม่ได้อะไรกลับมา มันทำให้คุณมีการคิดทบทวน อาจจะเป็นอารมณ์ที่มันคุกรุ่นพอสมควร ถามว่าคุณมีเหตุผลไหม ตอนนี้มันไม่มีเหตุผล อารมณ์มันน้อยใจอะค่ะ อารมณ์รู้สึกเหงา รู้สึกแย่ ก็เลยทำให้คุณเลือกที่จะมีการตัดสินใจหันหลัง ออกจากความสัมพันธ์ที่ เหมือนคุณลงทุนไปแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีการผลิดอกออกผลอะไรออกมาเพราะคุณคาดหวังถึงการรวมตัวคุณคาดหวังถึงความสุข ความเฉลิมฉลองดื่มด่ำ แต่สิ่งที่ได้กลับมาค่ะเหมือนการรอคอยแบบรอเกอร์คุณไม่รู้ว่า คุณจะต้องอยู่ในสถานการณ์ความรักแบบนี้ไปอีกเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะสิ้นสุด อ๋อรู้สึกว่าคุณแย่คุณรู้สึกว่าตัวเองเสียเวลากับความ toxic ตรงนี้นาน จน อยากจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการวางแผนอนาคต การตัดสินใจ move on ไปข้างหน้าดีกว่าที่จะรออะไรที่มันไม่มีจุดหมายปลายทางนะคะ โอเคแล้วทีนี้อย่างไรถ้าเป็นความรักของคน ที่โสดก่อน คนโสดเหงามากๆเลยคนโสดเป็นคนเก่งนะคะ ไม่ว่าปัญหาจะเล็กจะใหญ่ คุณเป็นยอดนักสู้คุณฝ่าฟันได้ทุกๆอุปสรรคคุณเป็นคนที่ไม่เคยบ่นว่าคุณเหนื่อยทั้งที่ ในร่างกายของคุณในตัวของคุณนะคะเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่คุณจะบอกว่าไหวเอาตัวรอดได้โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเชิงในเรื่องของความรักคุณมักจะไม่เคยประสบความสำเร็จกับความรักเอาซะเลย คุณเป็นคนที่ให้ใจคนน่ะได้เก่งมากๆใครเข้ามาแล้วคุณใจดีถ้าคุณรู้สึกดีกับคนคนนั้นคุณจะให้ใจเขาแต่ผลลัพธ์กลับมาคือเขาได้รับการช่วยเหลือจากคุณเสร็จแล้วเขาก็หันหลังไปเลยอะค่ะ เขาจะกลับเข้ามาอีกทีก็วันที่เขาอยากจะขอความช่วยเหลือกับคุณคุณมักจะเจออีหลอบเนี้ยอยู่ตลอดเวลา จนมันทำให้คุณมองไม่ออกว่าตกลงเรามีคุณค่าหรือเราดีพอที่จะถูกใครรักหรือเปล่า ไพ่ The Moon ขึ้นมามันเป็นความรู้สึกที่น้อยใจมันเป็นความรู้สึกเหมือนคนหน้าชื่นอกตรมและน้ำตาซึมร้องไห้อยู่ตลอดเวลา แต่คุณไม่เคย แสดงให้ใครเห็นคุณได้แต่ซ่อนความรู้สึกแห่งความเจ็บปวดตรงนั้นเอาไว้ เพราะรู้สึกว่าคุณจะเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆกับการไม่ยอมตกเป็น เขาเรียกว่าอะไรดีอะเหมือน ของตายของใครไม่ยอมให้ใครเข้ามาเล่นกับความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกแย่กับเวลาที่เราให้ความรู้สึกดีๆให้การช่วยเหลือไปเนี่ยสุดท้ายคนคนนั้นก็พอได้แล้วเขาก็หายกันไปหมด ความรู้สึกในตอนนี้นะคะอ้อมมองว่าคุณไม่มีความสุขเลย แต่คุณพยายามที่จะหาแรงบันดาลใจเชิงบวกให้กับตัวเอง ในเรื่องของการพยายามที่จะทำงานงานคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณไปต่อได้ คุณพยายามทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จหรือลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวหรือโฟกัสกับชีวิตตัวเอง แต่เชิงของความรักปิดกั้นแบบสุดๆเลยมันยังเป็นพันธนาการความทุกข์อะไรบางอย่างซึ่งหัวใจของคุณมันเริ่มมีกำแพงสูงขึ้น สูงขึ้นมากๆอะค่ะการที่คุณคิดลบเกี่ยวกับความรักมันอาจจะเป็น จุดบอดที่ใหญ่มากๆนะคะ ที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะเจอรักแท้ได้เลย เพราะอารมณ์ของเรามันไปดึงดูดแต่ความผิดหวัง ความล้มเหลว คุณไปความคิดมาก ความเครียด คุณไปโฟกัสอยู่กับการรอคอยอะค่ะ พยายามนะคะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณปล่อยวาง การปล่อยวางแล้วทำให้คุณอะเหมือนคุณจะกลับมามีชีวิตชีวา เข้าสังคมกับเพื่อน การไปปาร์ตี้ การไปเที่ยว การไปแต่งตัวหล่อๆสวยๆอยู่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ฮีลลิ่งจิตใจคุณก็ได้ และตอนนี้อ้อมองว่าคุณโหยหา คุณร่ำร้อง ว่าคุณอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของคุณ มาเป็นคู่ชีวิตของคุณ แต่การรอคนคนนั้นซึ่งคุณไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางมันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ มันก็เลยเป็นอารมณ์ที่คุณเศร้าๆ เทาๆนะคะ ในเดือนนี้ ขอดูก่อน คนโสดเป็นยังไงอีก รู้สึกเหนื่อยอ่ะ คนโสดอ่ะ โอ้เหนื่อยงาน มันมีเกี่ยวข้องกับคนเก่าคนคุยด้วยค่ะ จะมาก็ไม่มา จะออกก็ไม่ออกในความสัมพันธ์ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ยึกยักพอสมควรเลย แล้วคุณเหนื่อยมากๆกับการที่คุณจะต้องคุยกับคนคนนี้ แล้วโดนเล่นกับความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา จนคิดว่าเหมือนเขากำลังหลอกใช้คุณอยู่หรือเปล่า เขากำลังเก็บคุณไว้ในชีวิตเพียงเพราะคุณมีผลประโยชน์ที่สามารถ support กับเขาได้หรือเปล่า มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่อย่างมากเลยนะคะ หรือว่าคุณเป็นตัวเลือกเป็นตัวสำรองของใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า มันเป็นความรักที่เหมือน คุณไม่ happy อีกต่อไป ช่วงนี้นะคะ พยายามอยู่กับตัวเองนะคะ สิ่งที่พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้กับคุณเป็นรางวัลปลอบใจคือในเรื่องของการเงิน เอาเงินไปใช้เยอะๆเลยนะคะ สวยๆหล่อๆ อยู่ท่ามกลางกองเงินกองทอง อยู่กับการได้รับผลกำไรทางธุรกิจการทำมาค้าขาย แต่มันเป็นความสบายใจ เหงาหน่อยแต่สงบสบายใจดีกว่าอยู่ในความรักที่เขามองไม่เห็นคุณค่า เมื่อถึงจุดหนึ่งที่คุณเริ่ม ลงตัวในเรื่องของชีวิตทั่วๆไป นะคะ คุณจะได้สัมผัสกับความรักจริงๆ อาจจะเป็นคนที่เขาแอบมองซุ่มมองคุณอยู่ หรือคนที่อาจจะเป็นคนที่เข้ามาค่ะ มามาหายหายค่ะ สุดท้ายแล้ว เหมือนเหตุการณ์ภาวะปัญหาอะไรบางอย่างมันสงบแล้ว คนคนนี้จะกลับเข้ามาหาคุณด้วยท่าทีที่อ่อนโยน การแสดงออกทางความรักที่ชัดเจนมากขึ้น หรือคุณอาจจะได้สัมผัสกับคำว่ารักแท้ ความรักที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ นะคะ แต่ถามว่าคุณไว้ใจคนง่ายไหม ไม่แล้ว คุณรู้สึกว่าคุณไม่อินกับคำพูดหวานของใครแล้วนะคะ ทุกอะไรขอดูต่อ คุณเป็นคนเก่งมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ในการคาดคะเนพยากรณ์เหตุการณ์ล่วงหน้า หรือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มองว่าในเรื่องการงาน สิ่งที่คุณทำอยู่จะโดดเด่นจะปังมากๆเลย จะมีคนเข้ามาพิชิตหัวใจของคุณนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่า พุบพับมากๆเลย ดูชอบ ดูประทับใจ ดูอินมากกับการที่ ได้เจอคุณ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่วิบากกรรมทางความรักมีการหลุดพ้นออกไปหมดแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับคือการเข้ามาของคนคนหนึ่งแล้วมีการ take action อย่างหนัก แสดงออกเลยว่าชอบก็มีใจไง ก็แอลไง ไม่เห็นต้องมานั่งเดาคำตอบหรือมานั่งดูดวงอะไรเกี่ยวกับคนคนนี้ว่าคิดอะไรกับเรา คนคนนี้เป็นคนรูปหล่อหรือเป็นคนหน้าตาสะสวยที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่มีความรู้ มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศได้เช่นเดียวกัน ในการมาของเขาเลิศมาก perfect มาก เพราะมันดีไง มันโอเคไงใช่ไหม น่าจะเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ เรียนรู้กันมาสักระยะใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนที่บอกคุณไม่อยากได้แล้วอะดันเข้ามานะคะ คุณไม่เอาแล้ว คุณเอือมระอากับเขาแล้ว แต่เขาไม่ไปจากไหนจากคุณไง มันเป็นความรู้สึกที่แบบพวกคุณเคยปะทะกันแรงมากๆ หรือมันความรักที่ต้องแย่งชิงอะ คุณเหนื่อยกับการที่ ถูกเขาเล่นกับความรู้สึกลับๆล่อๆอยู่ตลอดเวลา เวลาคุณตัดสินใจมันเป็นอะไรที่เด็ดขาดตลอดนะคะ ราศีตุลค่ะ คุณจะเป็นคนที่ชัดเจนในการตัดสินใจเด็ดขาดแบบสุดๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอยู่กับตัวเองไปสักพักหนึ่งสักพักใหญ่เลย นะคะ จะมีใครสักคนหนึ่งแหละที่เคยหายไปจากชีวิตของคุณจะกลับเข้ามา ขอโอกาส นะคะ ปรับปรุงแก้ไข แต่ตอนนี้คุณไม่ควรจะกระโจนลงไปในสนามความรักกับใครเลย มันเหนื่อยเปล่าๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณให้เวลากับตัวเองเยอะๆไปในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจ ในเรื่องของ การลดความเครียด คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัววางรากฐานองค์กรงานของคุณให้มั่นคง นะคะ ไม่ต้องเร่งรีบในเรื่องของความรักนะ เขาอยากให้คุณใจเย็น อยากให้คุณผ่อนแบบอยู่กับตัวเองบ้าง บางครั้งคุณลืมดูแลตัวเองเนี่ยค่ะ จะมีคนพยายามที่จะเข้ามาอธิบาย นะคะ แต่คุณก็ไม่อยากฟังแล้ว เพราะคุณไม่เชื่อว่าคำพูดของคนคนนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ดี เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือได้ นะคะ แล้วก็ความรักก็ยังไม่ค่อย work นะคะ ส่วนใหญ่ยังจะเป็น อะไรที่คนนั้นเข้ามายังเคลียร์ปัญหาของคนเก่าๆไม่ได้ ยังวุ่นวายคาราคาซังกันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ คนโสด ส่วนความรักของคนที่ไม่ชัดเจน ซึ่งสถานะนี้ ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย บทจะเหนื่อยก็เหนื่อย บทจะไม่เอาก็ไม่เอาเลยนะคุณ ที่ผ่านมาคุณสู้อ่ะ ถือดาบอ่ะ พร้อมบวกมาก เป็นคนคิดบวกแล้วพร้อมบวกมาสิ แทงให้ยับเลย นะคะ ใครมารังแกเนี่ยยอมที่ไหน เป็นคนไม่เอาเปรียบใครแต่ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ คุณเหมือนพยายามรักษาความสัมพันธ์มาสุดๆของคุณแล้วเหมือนกัน มันเป็นความรักที่คุณดูพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนปกป้องเขา แต่ในความรู้สึกตอนนี้เวลาที่คุณมีปัญหาเขากลับเลือกที่จะเงียบหันหลังให้กับคุณ สิ่งที่คุณอยากได้คือการเข้าอกเข้าใจ การให้ กำลังใจต่อกัน ภาวะตอนนี้เหมือนอารมณ์มันคุกรุ่นมากๆ เหมือนคนน้อยอกน้อยใจ คุณอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่จะมาเป็นคู่ชีวิต มา support คุณ มาให้กำลังใจกับคุณนะคะ แล้วก็จากไพ่ขึ้นมาคุณคาดหวังอะมันถ้ามันจะออกมาดีค่ะกับคนที่คุณคุย แต่เขากลับกลายเป็นว่าเลือกที่จะนิ่งใส่คุณ ไม่มีการสื่อสาร ไม่มีการทำอะไรในความสัมพันธ์เลย มันทำให้คุณเริ่มแน่ใจแล้วว่าการที่คุณจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เป็นเรื่องที่ควรจะทำอย่างมาก เหมือนคุณจะบล็อกเขา เหมือนคุณจะตัดสินใจว่าจบแล้ว มันปวดหัวเหลือเกิน มัน toxic เหลือเกิน การที่เราคิดบวก มันอาจจะเป็นการให้กำลังใจตัวเอง แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่า ในความรักกับคนคนนี้มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เหมือนคุณกำลังจะยอมแพ้แล้วค่ะ ที่ผ่านมาคุณสู้มาตลอดนะคะ แต่ตอนนี้คือ พอแล้ว คุณอยากเปิดโอกาสรับคนใหม่ๆ ที่พร้อมจะ support คุณได้ พร้อมให้กำลังใจ ให้พื้นที่แห่งความสุขกับคุณได้ ซึ่งคนที่คุณรอเขามาตลอด เขาไม่เห็นจะลงทุนอะไรกับความสัมพันธ์เลย คุณก็เลยเลือกที่จะหันหลัง ทั้งที่คุณยังรักเขา ยังห่วงเขานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ในสถานะตรงเนี้ย โดยที่มันไม่มีความชัดเจนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน เพราะราศีตุลเป็นคนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ไพ่สองเหรียญ คุณพยายามมาหลายครั้ง มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเนาะ โอ้ สุดท้ายแล้วคุณตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณ ท่ามกลางปัญหาคาราคาซัง คุณเด็ดขาดมากกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณมีอะไรที่มันเหนือกว่าเขาอะค่ะ แล้วทำไมคุณต้องมาเสียเวลาอยู่กับความสัมพันธ์ที่มัน toxic เหลือเกิน จะเริ่มก็ไม่เริ่ม เล่นตัวก็ไม่รู้เล่นตัวเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีคนไม่หวังดีในความสัมพันธ์อยู่ ทำอะไรลับหลัง เป็นความอิจฉาริษยา เป็นความอาถรรพ์ซ่อนอยู่ข้างหลังอยู่ ปีศาจอะค่ะ เห็นไหม เขายังเคลียร์ปัญหากับคนเก่าๆของเขาไม่ได้เลย และคนเก่าๆอาจจะทำอะไรเป็นพลังงานของความเป็นปีศาจขึ้นมา ความไม่ดีอะค่ะ ความชั่วร้าย ต้องอดทนค่ะ ถ้าคุณอยากคบกับคนคนนี้ สิ่งที่คุณควรจะทำคือคุณไม่ควรขยับตัวในความสัมพันธ์ใดๆ ให้เขาเป็นฝ่ายที่จะ take action หาคุณบ้าง เพราะที่ผ่านมาเขาเหมือนคนที่เคยตัว เหมือนคนเอาแต่ใจ อยากได้ต้องได้ แต่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกของคนเลยว่า คุณจะเป็นแบบไหน เอาง่ายๆนะคะ ถ้าพูดตรงๆ คือเขาเห็นแก่ตัวกับคุณมากๆเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้คุณมาโฟกัสกับชีวิตของตัวเอง วันหนึ่งที่เขา ไปไหนไม่รอด วันหนึ่งที่เขาเหนื่อยหนักมากๆ เขาจะซมซานกลับมาหาคุณเอง เพราะคุณมีอะไรที่มันเหนือกว่าเขาทุกๆเรื่อง นะคะ คุณมีสปิริตในเรื่องของการทำงาน การใช้ชีวิตเหนือกว่าเขาอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่อ้อเห็นขึ้นมาอ้อมองว่าคุณรู้สึกเหนื่อย คุณไม่ได้หมดรักเขา แต่คุณไม่มีแรง ที่จะให้โอกาสเขาอีก คุณไม่มีแรงที่จะไปต่อ คุณไม่สามารถที่จะเชื่อใจกับเขาได้อีกต่อไป เพราะเขาไม่เห็นจะลงทุนอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณเลย นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณเริ่มคิดทบทวนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ขอดูต่อว่าในจังหวะที่คุณ เงียบไปเนี่ย คุณตัดสินใจแล้วอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะทำอย่างไรนะคะ หนักไง จุกไง อึ้งไง ว่าคิดว่า ทำไมทำไปได้ ช็อกนะคะ ตกใจเลยว่า ตายแล้วชีวิตมืดแปดด้านการไม่มีคุณ พอเริ่มรู้แล้วนะคะ แล้วจะส่งเมสเสจมาหาคุณ แต่เขาเป็นคนมีอีโก้มากนะคะ เป็นคนที่แบบถือตัวทะนงตัวพอสมควร ซึ่งตอนนั้นคุณอาจจะไม่ได้แยแสอะไรแล้ว เพราะคุณเลือกที่จะพักเบรกแล้วอะค่ะ อ๋อ ดูต่อนะคะ ถามว่ามันจบกันจริงๆไหม คุณก็อยู่ คุณก็รักษาคุณค่าของตัวเอง ภายใต้ความนิ่งของคุณมันมีความบอบช้ำซ่อนอยู่มากมายไปหมดเลย ไพ่10ดาบ คุณไม่อยากทำความรู้จักเขา แต่มันก็จะมีการ return นะคะ แต่ใช้เวลานาน นานมากอะค่ะ จนกว่าคนคนนี้จะมีการขัดเกลาจิตใจไปแล้ว ลดละทิ้งความมีอีโก้มีทิฐิไปแล้ว ความสัมพันธ์ถึงจะเกิดได้ ถึงตอนนั้นอาจจะได้พูดคุยถึงจุดของการแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่ แต่ตอนนี้คุณไม่ควรจะกระโจนลงไปเลยอะไรทั้งนั้น อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ให้เขาได้เรียนรู้ว่าการไม่มีคุณอะ โห มันเป็นอะไรคะ ที่มันตึงมากขนาดไหนเนาะ ประมาณนี้นะคะ ขอเพิ่มเติมนิดนึง เขารักคุณไหม เขารักคุณหรือเปล่า ทะนงตัวมากเลยคนเนี้ย เขารักคุณค่ะ เขาอยากเริ่ม เขาอยากเข้าหาคุณ เขาอยากแสดงออกทางความรักด้วยท่าทีที่มันอ่อนโยนนุ่มนวลมากขึ้น ที่ผ่านมานี่มีอีโก้หยิ่งยโสใส่คุณเหลือเกินนะคะ แต่ต่อจากเนี้ย มันเหมือนเขาโดนวิบากกรรมเนาะ โดนอะไรเอาคืน เขาจะต้องเป็นฝ่ายเอาอกเอาใจ take care คุณให้อย่างสะสมที่สุดอะ คุณถึงจะยอมให้อภัย เพราะคุณเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วมันเด็ดขาดอะ เพราะคุณเป็นคนคิดทบทวนมาแล้ว ถ้าคิดแล้วนั่นแสดงว่าถึงจุดสูงสุดของคุณแล้วนะคะ ราศีตุลนะคะ ก็ช่วงนี้พักจะอกพักใจก่อนนะคะ ไม่ต้องอะไรมาก ไปสนใจในเรื่องดวงการงานของคุณ เดี๋ยวอ้อเป็นโบนัสให้การงานของคุณจะเป็นยังไง มีภาระก็เยอะ คุณจะได้เปลี่ยนงานหรือการงานของคุณจากเดิมที่มันเฉามากๆอะค่ะ มันจะดีขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น คุณต้องใจเย็นนะ คุณไม่ต้องเร่ง คุณไม่ต้องรีบ ทุกอย่างมันมีวาระเวลาของมันนะคะ ช่วงนี้ healing ตัวเองเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆนะคะ มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สมหวังกับความรักนะคะ อยากให้ ช่วงนี้เป็นช่วงของการพัก ยิ่งทำอะไรลงไปก็ยิ่งแย่นะคะ ปล่อยให้ห่างกันสักพักหนึ่งให้เขาได้เรียนรู้ว่าการไม่มีคุณนี่แบบเดี๋ยวจะหนาวอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ความรักของคนที่มีคู่ สถานะนี้ถึงเวลาแล้วเนาะ พักเบรกนะคะ เบรกหัวทิ่มเบรกแตกเลย คุณเป็นฝ่ายที่ take care เอาอกเอาใจเป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์มาเสมอ แต่เขาไม่เคยสนใจ ไม่เคยให้ความสำคัญอะไรกับคุณ ดูคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แล้วซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าการที่คุณทำ แบบ ปกป้องเขา ลุยเพื่อเขา คุณทำไปเพื่ออะไร มันมีความรู้สึกที่เหมือนคุณกำลังสงสารตัวเองมากๆ คุณรู้สึกเหนื่อย หรือคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ยังไม่ได้เคลียร์อะไรกับแฟนเก่า มันยังคาราคาซังกันอยู่ ทำให้คุณรู้สึกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เหมือนคุณไม่มีตัวตน ทั้งที่คุณ ชัดเจนกับเขาที่สุดแล้ว คุณให้เขาเป็น number one ในหัวใจ แต่เขาไม่รู้ว่าเอาคุณไปอยู่ในตำแหน่งในความสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าคุณวางไว้ ตำแหน่งไหนในหัวใจของเขา ในความรู้สึกของคุณมันรู้สึกเหนื่อยอะค่ะ นอนไม่หลับต่อต้านแล้ว ต่อจากนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะให้พื้นที่ความสำคัญที่สุดคือในเรื่องการงาน การพักเบรกความรัก การไม่พูดถึงเขาแล้ว พอพูดถึงปุ๊บ มันเศร้า มันน่าชื่นอกตรม ก็เลยอาจค่อนข้างจะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากๆนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้ว่าพักเบรก นี่ The Moon มาอีกแล้วอะ สองสำรับเลย ไม่ไหวก็คือไม่ไหว มันเหนื่อย มันท้อ นะคะ มันมีอุปสรรค เหมือนคุณกำลังยอมแพ้แล้ว ใครอยากได้เอาไปเลย คู่ของคุณ ใครอยากแย่งแย่งเอาไปเลย หรือแฟนเก่าจะมาทวงอะไรก็เอาไปเลย เพราะคุณรู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไรชีวิตของคุณ มีแต่คุณเหมือนเป็นผู้ให้กับเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ เพราะนั้นอ้อมองว่าในแต่สุดท้ายในความรักเนี่ย มันจะมีการ กลับมาปรับความเข้าใจขอคืนดี ให้อภัยอะไรต่อกันอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม แต่ให้เขาไปเคลียร์ปัญหาหลังบ้าน ให้เขาไปเคลียร์ในเรื่องของคนเก่าๆ คนที่มาตามวอลแวร์ตามตื้อเนี่ยเห็นไหม เป็นคนที่ไม่ยอมปล่อย เพราะเกิดความหึงหวง เกิดความเสียดายหรือความอิจฉาคุณที่คุณจะได้คบกับคนคนนี้ เพราะนั้นให้เขาไปจัดการก่อนนะคะ รวมไปถึงเขาอาจจะยังไม่ได้หยุดที่คุณก็ได้มองในมุมนึง เพราะ เขาเหมือนอ่อยอะ <laughs> มันก็อ่อยเหมือน เหมือนจะหยุดก็ไม่หยุด จะใช่ก็ไม่ใช่ เหมือนอ่อยไว้อะค่ะ ยื้อไว้เล่นกับความรู้สึกของคุณไว้ ซึ่งตอนนี้คุณไม่ยอมแล้วอะค่ะ ไม่ง่ายแล้วนะ คุณก็เลยน่าจะไม่สื่อสารกับเขา เหมือนเป็นลักษณะของการยอมรับความจริง มันมีเรื่องที่ทำให้คุณทุกข์ไม่สบายใจ ถ้าพูดถึงเขา มันไม่มีวินาทีไหนที่มันเป็นความสุขขึ้นมาได้เลย นอกจากความรู้สึกบอบช้ำ แล้วก็สะสมมาอย่างยาวนานนะคะ อ้อมมองว่าแต่ถามว่าจะเลิกกันไหม มันยังไม่ถึงจุดนั้น น่าจะห่างกันสักพักหนึ่ง แล้วทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นนะคะ ให้เขาไปเคลียร์ก่อนกับคนเก่าของเขานะ ปัญหาเก่าๆ เดี๋ยวเขาจะตัดขาดค่ะ ทุกอย่างจะได้รับการปรับปรุงแก้ไข สุดท้ายแล้ว เขาจะเลือกคุณค่ะ เขาไม่ได้เลือกใครหรอก เขาเลือกคุณ กว่าจะเลือกคุณได้เนาะ ก็แทบจะเสียคุณไปหมดแล้วอะค่ะ อาจจะมีของแทนใจเป็นของขวัญ เป็นการบอกรัก การเข้ามามอบสิ่งดีๆกัน จับมือกัน เข้าหากันและกัน รู้แล้วแหละว่ารักคุณหมดหัวใจ ในตอนที่จะเสียคุณไปนั่นแหละค่ะ เพราะช่วงนี้สิ่งที่คุณควรทำนะ ให้พื้นที่ตัวเองเยอะๆ หาพื้นที่แห่งความสบายใจ ที่ไหนสบายใจไปตรงนั้น ทำงานทำมาหากิน ลองไม่คุยกับเขา อ้อมองว่าคุณไม่แย่หรอก แต่เขาคนนั้นจะแย่นะคะ ถ้าเขาไม่ได้สื่อสารกับคุณต่อจากนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นดวงของคนราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ในการติดตามเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ใน EP หน้า และก็อย่าลืมก่อนจากกันไปฝากคอลลาเจน Amerry Collagen ผิวขาวออร่าเอาไว้นะคะสำหรับแฟนๆนะคะ มาสั่งซื้อได้นะคะ อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ